นะคะเรามี ผู้มารับบริการนะคะนวดสปานะคะสปาต้านะคะไม่ใช่สปาชาสปาต้านะคะ นี่ขั้นแรกนะคะ นวดตรงช่วงลำคอก่อนนะคะนี่ ให้ลูกค้าเคลิบเคลิ้มก่อนนะคะนี่ ตอนนี้คุณลูกค้ากำลังเคลิ้มแล้วนะคะ ค่อยไล่นะคะ นี่แล้วเราก็ทำการนวด ผู้ที่มารับบริการทางเรานะคะ สลบไปแล้วค่ะ นวดฝ่าเท้านะคะ เวลาเลี้ยง นะคะก็พยายามดู ฟันดูมือดูเท้านะคะว่าอะไรบ้างนะคะเขาจะได้ชินกับเรา นวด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  นวดหน้าอกก่อน เอียงตัวหน่อยค่ะคุณลูกค้า นะคะคุณลูกค้าเอียงตัวนะคะ จะนวดท้ายทอยนะคะคุณลูกค้า ที่มาคำว่าความสุขเล็กๆของกะทินะคะ แล้วก็จะมานวดนะคะ นวดขมับ Massage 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 ทำให้หน้าเต่งตึง ปึ๊บปึ๊บ เนี่ยค่ะนวดด้านหลัง เป็นไงบ้างคะคุณลูกค้าพึงพอใจในบริการของทางเราไหมคะ ค่ะใครที่ว่างๆนะคะเลี้ยงน้องนะคะไม่ว่าจะเป็นสุนัขเป็นแมวอะไรก็ กระรอกเนี่ยก็ลองคุยกับเขาดูนะคะก็ ถึงเขาจะพูดตอบเราไม่ได้แต่เขาก็รับรู้เพราะเขาก็เป็นอีกหนึ่งชีวิตเหมือนเรานะคะ ไงก็ลองทำดูเนาะ คุยกันได้ไม่เสียหายอะไรเนาะอย่างนี้เขาก็รักเรา บริการตรวจสุขภาพฟันหน่อยครับ นี่ดูฟันหน่อย ให้ดูฟันหน่อยดิดูฟันหน่อย แงบ แหง่ ฟันหนูสวยไหม เอ๊สวยนะเนี่ย ดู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  แอบ นี่น่ารัก เชิญค่ะ นวดบั้นท้ายให้นะคะ คุณลูกค้าพึงพอใจในบริการของทางเราไหมคะ หันอาหารค่ะ บ๊ายบายกล้องหน่อยบ๊ายบายบ๊ายบายครับ บ๊ายบายหนูลิชชี่ขอลาไปก่อนนะคะ ปึ๊บหนูลิชชี่ให้โชคไหมคะ16 กุมภาพันธ์นี้เนาะ บ๊ายบายไปแล้วครับ